พวกเรา clickfriendclick สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้พวกเราเพิ่งประชุมกันแล้วก็เพิ่งมีไอเดียดีๆ ก็คือไอเดียที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมของเราทำอะไรนี่
ใช่ค่ะก็คือ
นี่นี่ต่อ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 
โอเคพวกเรามีไอเดียในฐานะที่เว็บไซต์เพิ่งเปิดไปไม่กี่อาทิตย์นะคะ
อ่ะต่อ
ก็เลยอยากทำ feedback ให้กับ member ทุกคน
อุบอิบอุบอิบตากล้องขำมากตอนเนี้ยอุบอิบตากล้องขำมากขอขโมยอันนี้หน่อยได้ปะขอขโมย พวกเรา clickfriendclick นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พวกเราเนี่ยก็เพิ่งประชุมกันเสร็จเมื่อกี้เลย อยู่ๆก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ใช่ไหม
ถูกต้องเลยนะที่เว็บไซต์เพิ่งเปิดไปประมาณ สอง อาทิตย์แล้ว เราก็เลยอยากมี activity เล็กๆ ครั้งแรกสำหรับให้
ใช่
member ทุกๆคนด้วย
ใช่ที่แบบให้ความร่วมมือสนับสนับสนุนพวกเราเนาะ
อืม
ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ โดยการที่พวกเราเนี่ยจะจัด สี่ กิจกรรมขึ้นมา โดยการให้ทางเพื่อนๆเนี่ยแหละเป็นคนโหวตมาว่ากิจกรรมไหนที่จะอยากจะทำกับพวกเราทั้งสามคนแบบใกล้ชิด
อ่าสี่กิจกรรมนี้ก็มี
อันแรก
หนึ่ง
หนึ่งทำกระทงค่ะสำหรับ
ในวันสงกรานต์ไม่ใช่ลอยกระทงสิ
อันที่สองช่วยเหลือ
อันที่สองช่วยเอ่อช่วยกันแพ็คของนะคะช่วยเหลือคนที่
อืม ประสบภัยที่ช่อง
ประสบภัยอยู่
ใช่เพราะว่ามันยังมีคนอีกหลายคนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือตรงส่วนนี้
สามค่ะ
ถ้าอยากจะทำบุญกับพวกเราก็คลิกอันนี้เลย
อ่ะ
อันที่สาม
ถูกอันที่สามก็
พาน้องหมา
ไปโอซานอ
เออ พาน้องหมาไปเดินเล่น
อ่า หรือให้ยืมเล่นกับซีเจจิโกหรือไม่ก็หมูปิ้งอ่าเลือกได้เลย
หมูปิ้งใช่เพราะพวกเรามีมีหมาทุกคนก็แค่แบบมาทำกิจกรรมกับพวกเรามาเล่นหมามาแบบขอความรู้เรื่องหมาหรือแบบกินขนมกันเล็กๆน้อยๆนะคะส่วนอันที่สี่ค่ะเหมาะกับคนที่เห็นแก่กินอย่างแพง
ใช่ค่ะ
ก็จะมาแบบทานข้าวกับพวกเราค่ะเป็นร้านอะไรสะดวกสะดวกอ่า
ทานข้าวกลางวัน เล็กๆน้อยๆใช่ ก็ใครที่แบบอยากได้กิจกรรมไหนที่มาทำใกล้ชิดกับพวกเราก็โหวตไปเลยค่ะ แต่ว่าเฉพาะ
Member
Member only
เท่านั้น
ใช่ดังนั้นก็อย่าลืมมาสมัคร member ของพวกเราที่ clickfriendclick ดอท คอม นะคะ แล้วก็เลือกกิจกรรมมา แล้วก็มาทำกิจกรรมใกล้ชิดกับพวกเราสามคนแล้วเจอกัน
ใช่ โอเค เจอกัน see you.
มั่ว